ก็ดีใจนะครับสำหรับเจมส์ดีใจครับ เพราะว่า เราไม่ได้ประกวดแค่วันเดียวครับ เรามีการเก็บตัวมาร่วมนับหลายเดือนครับ ก็เห็นความตั้งใจของน้องๆวันนี้ เห็นน้องๆแบบทำเต็มที่ครับ แล้วก็รู้สึกสมมงเราก็ดีใจครับ ที่งานผ่านไปได้ด้วยดีครับ
แม่ต๊อบยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกอะครับว่าการประกวดของเราเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินหน้างานแบบ 100%นะครับเพราะว่าเราก็มีการเก็บคะแนนหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ต๊อบนะครับจะบอกกับผู้เข้าประกวดทุกคนเสมอว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยเรื่องของการตรงต่อเวลาคือสิ่งที่สำคัญ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำงานร่วมกันอยู่ด้วยกันได้นานเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรงต่อเวลา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของคะแนนหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้ง business นะคะหรือว่า brain หรืออะไรอย่างนี้ก็เลย
อืม
รวบรวมผลคะแนนมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับเราก็มารวมคะแนนหน้างานอีกที ก็เลยได้คนมงในวันนี้
ก็แปลว่ากองเราก็จะเน้นความตรงต่อเวลาหลังบ้านด้วย แล้วก็เก็บคะแนนมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไม่ได้เอาแต่คะแนนหน้าบ้าน
ใช่ครับ อย่างที่ต๊อบก็บอกผู้เข้าประกวดบ่อยนะครับว่าบางทีสวยมากๆ แต่ทำงานด้วยยากโดยการที่ไม่ตรงเวลาเราไม่เอา เพราะ เราไปด้วยกันไม่ได้ เราต้องอยู่ด้วยกันไปถึง1
ครับ
ปีนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องดำเนินการต่อด้วยกันเนี่ย เราจะต้อง มีวินัยนะครับในการทำงานครับ และไม่ใช่ว่าน้องผู้เข้าประกวดคนอื่นไม่มีวินัยนะครับแต่ก็ด้วยในคะแนนหลาย
อ่าฮะ
ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ องค์ประกอบอะครับกับคะแนนหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรงต่อเวลาเรื่องของ B Business นะครับต๊อบเชื่อว่าเรื่องของ Beauty เนี่ยทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ใครจะมากใครจะน้อยตรงไหนตรงคะแนนในช่องไหนนั่นก็คืออีกเรื่อง
มีใช่ครับ
แต่พอรวมๆมาแล้วนะครับ ก็ตกผลึกแล้วก็เลยคิดว่า
เป็นสองคนนี้
เป็นสองคนนี้
เดี๋ยวถามน้องแอปเปิลหน่อย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างมงลงหัวเราแล้วนะตอนนี้
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะแล้วอยากขอบคุณแม่ต๊อบแล้วก็พี่เจมส์ค่ะที่ให้โอกาส
วินาทีจับมือเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ ว่าฉันจะได้ไหมฉันต้องได้ฉันต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะนะครับเอาชื่อใหม่บอกพี่สื่อด้วย
ปกติจะรู้จักในชื่อครีมวรัญญาค่ะ วันนี้หนูเปลี่ยนเป็นดรีมมินชยาแล้ว เอาวรัญญาไว้ในใจวันนี้ชื่อใหม่แล้วชื่อใหม่แล้วนะคะจำไว้ในใจเหมือนกันดรีมมินชยาเลไทยสงค่ะ
รู้สึกยังไงตอนวินาทีจับมือจะเป็นเราหรือเป็นสีแวว ใคร
จริงๆหนูก็ลึกๆอาจจะไม่ใช่หนู อาจจะไม่ใช่หนู เพราะว่าหนูอย่างที่เราเคยคุยกันแล้วบางทีหนูก็ จริงๆไม่ได้คาดหวังมาก แต่บางทีก็รู้สึกว่าเราก็อาจจะได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วันนี้มันรู้สึกว่าหนูปลดล็อกตัวเองจากครีมวรัญญาเวอร์ชันเก่ามากๆใช่ค่ะมันเป็นหนูในเวอร์ชันที่โตขึ้น แล้วก็ความคิดมันเปลี่ยนไปจากตอนที่เป็นแกรนด์มิสแกรนด์นครศรีมาก วันนี้ก็ดีใจนะคะก็ขอบคุณ พี่ต๊อบพี่เจมส์นะคะ ที่มองเห็นศักยภาพแล้วก็ เข้าใจแล้วก็ อยากลองทำงานด้วยกัน
โอ้15 นาทีมันไปไหน
ครีมจ๋า comeback รอบนี้มัน
ดีใจค่ะ ถามว่าหนูคิดว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันหนูที่ดีที่สุด ในที่เคยประกวดมาแล้ว ใช่ก็รู้สึกดีใจค่ะ ภูมิใจมากๆ
แอปเปิลหลายๆคนก็บอกว่าเราช็อตไมค์อยากอธิบายไหมเพราะว่าภาษาไทยอะไรเราก็ไม่ได้เก่ง อยากอธิบายให้
ใช่ค่ะ แบบ Apple ก็ โตมาจากที่พม่านะคะ Apple ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ภาษาไทยตอนนี้ก็พูดได้เยอะมากขึ้นแบบค่ะ
ตอนที่เราอยากจะสื่อสารนะครับตอบคำถามอยาก แชร์อะไรกับแฟนๆหรือคนทางบ้านฟัง
อ๋อตอนนั้น Apple ก็อยากสื่อให้แบบว่า พลังของผู้หญิงอะ มันไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานที่เราได้มา แต่มันอยู่ที่หัวใจที่เราไม่ยอมแพ้อะค่ะ
คือด้วยความที่น้องอะครับเจนต้องบอกก่อนว่าน้องครับมี story ครับด้วยความที่เป็นหลายคนเนี่ยอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมเอ้ยน้องทำไมพูดไม่ชัดทำไมดูแบบดูไม่ค่อยมั่นใจคือ ห้องนำต่างๆเนี่ยครับเรามีการได้พูดคุยกันก่อนนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัครตั้งแต่แรกเพราะว่าน้องครับเป็นคนสวยครับแล้วเขาก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาเป็นบุคคลธรรมดาแต่พอเจนไปดูวิธีการใช้ชีวิตของเขาตั้งแต่แรกอะครับเพราะว่าการที่เจมจะทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่งอะครับเจมจะดูตั้งแต่หลังบ้านเขาตั้งแต่การใช้ชีวิตของเขาซึ่งเรารู้จริงๆว่าครับว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาสู้มากจากแบบแทบหนูเป็นเหมือนเด็กชนเผ่าใช่ไหมลูกใช่เป็นเหมือนเด็กชนเผ่าอะครับซึ่งเหมือนที่เรารู้อะครับแม้กระทั่งในประเทศไทยเองอะครับโอกาสของคนกลุ่มเนี้ยของคนที่อยู่แบบแนวชายแดนนะครับมีโอกาสน้อยมากที่จะทำให้ตัวเองอะก้าวมายืนอยู่จุดนี้ได้อะครับเจมก็เลยมองว่าเขาเป็นคนที่เก่งอะครับใช่แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีระเบียบวินัยมากและขยันมากและบางถ้าสั่งหลายหลายท่านสังเกตนะครับก็จะได้เห็นว่าเขาได้รางวัล Best Business หรือเรื่องของการขายด้วยนะครับ
อย่างเรา
ส่วน
บริบทจะแตกต่างไหมจากแกรนเข้าสู่ MUT อย่างเงี้ยครับ
หนูรู้สึกว่าหนูอาจจะต้องนิ่งขึ้น ใช่
อ่า
เพราะว่าที่หนูว่ากระตกกระตากด้วยความเราเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่หนูโตขึ้นแล้ว ใช่
หลังจากนี้เราจะแบ่งเพราะว่าเราทำงานด้วยเราจะแบ่งเวลายังไงให้กองยังไงให้กับส่วนตัวยังไงบ้างครับ
อย่างที่หนูเคยบอกไปหนูว่าคนเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ด้วยกันได้ แต่แค่เราจะ balance ยังไง ใช่ค่ะ หนูก็จะแบบ แบ่งเวลาค่ะ แต่พูดถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องกองเข้ากองเนี้ยเราเต็มที่แน่นอน ใช่ค่ะแต่ระยะเวลาที่จะผ่านไปนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนเรามีหน้าที่เราไม่ได้ทำแค่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักกีฬาหรือว่าทำงานต่างๆ เพื่อที่จะเข้ากอง อันนี้หนูก็จะ balance ให้มัน เต็มที่ที่สุดดีที่สุดแต่ถ้าเข้ากองเมื่อไหร่สู้แน่นอน
Apple มีอะไรที่จะ ไปสู้คู่ต่อสู้ในกองใหญ่บ้างเราจะเอาอะไรไปโชว์ศักยภาพเราครับในกองใหญ่
ค่ะแอปเปิลคิดว่า Apple ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะ แล้วก็ Apple จะทำให้ดีที่สุดแล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
อยากจะเอาอะไรแบบไปสู้ไปฟาดฟันกับเพื่อนๆน้องๆ
อะไรไปสู้
หลายๆอย่างหนูอาจจะเดินได้ไหมคะวันนี้ได้ความ best swim อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> performance
ได้ performance หนูคิดว่าหนูไม่ตายใครหนูได้ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องปรับในเรื่องการตอบคำถามบางทีเนี่ยหนูเป็นคนที่คิดได้แต่หนูอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ยาก บางทีเนี่ยอธิบายความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้ อันนี้เราอาจจะต้องไปฝึก ให้มากขึ้น
อ่ะสุดท้ายให้พี่หญิงฝากถึงคนไทยอยากบอกอะไรกับ แฟนๆบ้าง
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนเลยที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจหนูตลอดมาเลย วันนี้หนูยอมรับว่าหนูไม่ได้มีทีมพี่เลี้ยง แต่ว่าก็ยังมีทีม support ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังเสมอว่าจะเป็นพี่กิมพีดีมิสแกรนด์นครศรีนะคะที่คอย support แล้วก็สนับสนุนหนูตลอดมาจนถึงวันนี้
เช่น
ค่ะ
อยากฝาก
อยากฝากบอกอะไรเขาบ้างขอบคุณใครบ้าง
ทาง
ค่ะแอปเปิลอยากขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่มาเชียร์แล้วก็มาสนับสนุนเพื่อนๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
พูดเป็นภาษา
อ่ะบอกหน่อยวันนี้แฟนคลับเมียนมาเรามาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
พูดเป็นภาษา
ภาษาเมียนมาได้เลยครับ
ก็ได้
ค่ะဒီနေ့ကတော့သူငယ်ချင်းတွေအားလုံးလာအားပေးကြလို့ပေါ့နော်အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်။
นะ พี่หญิงอยากขอบคุณใครบ้าง
ครับก็ สำหรับเจมส์นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆโดยเฉพาะพี่ๆสื่อในวันนี้นะครับที่มากันอย่างล้นหลามเลยขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับถ้าไม่มีพวกท่านงานดีๆแบบนี้ไม่มีขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนครับที่เสียสละมาในวันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมดูโชว์กันแล้วก็เจมส์สัญญานะครับว่าจะพาน้องๆทั้งสองคนนะครับไปให้ไกลที่สุดบนเวทีจักรวาลในปีนี้ครับขอบคุณนะครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร